อะไรอ่ะ เดี๋ยวดูราคาก่อนค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้13 บาท จะเป็นห่อเล็ก
ค่ะ นี่ถ้าเอาต้องเอาแบบนี้ค่ะ
เอาไปสับสับและยำ
นี่
ตำให้พ่อกับแม่กิน
ใช่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้
39 นะ
38ก็ได้ค่ะ สดใหม่เสมอ ว้าวว้าวว้าวเห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ดออกในห้าง ผลไม้ในห้างพี่น้อง 79 บาท สดมาก อุ้ยเพื่อนเดินห้าง สดอยู่ห้างพี่น้องเอ้ย ยกสวนมาไว้ที่นี่ป้า ผักสด อะไรคะ ขิง ก็ขิงนั่นแหละ
เอาไปให้เขาช่างนะ
ระวังรถด้วยฝน เดี๋ยวทุกคน อยากได้อะไร พูดนะ มะเขือเทศแพงจริงไหม 78 บาทถุง อันนี้ 82พี่อันนี้ 82 บาท แพงเติบอยู่เด้อ แมคโครพี่น้อง มะเขือเทศช่วงนี้คือแพงแท้ ผักสดมาอยู่นี่หมดแล้วจ้า พี่น้องเมลอน กิโลละ เนื้อเขียวกิโลละ59เนื้อส้ม 79 บาท สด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  นี่อันยังเลยนี่ฝน ฟักทองข่อยคือบุเคยเห็น ฟักเขียว ใช่ป่ะ
นี่ฟักเขียว
อ๋อ <laughs> ฟักทองบัตเตอร์นัทกิโลละ55โอ้คือบ่เคยกินเนี่ยนี่ บ่เคยกินบ่เคยกิน <laughs> อันนี้ผักกาดขาว กะหล่ำม่วง โอ้โห กะหล่ำปีสีม่วง กะหล่ำปลีสีขาว เด้อพี่น้อง กิโล น่า นี่แตงโม แครอท แครอท หอมพี่น้องเอ้ย หอมเป็นกระสอบกระสอบ โซนหอม โซนเครื่องเทศ
แม่ปองก็มีบ่
ไม่มี ดู ก็ได้นะ อันนี้เราไม่ได้ปลูกใช่ไหม เราต้องมาซื้อเอา
แบบแกะเปลือกก็มี แบบนี้แหละ
ต้องไปแกะเอง เอาแบบนี้แหละ มันจะไม่เสียไง เก็บไว้ก็ไม่เสีย <laughs> พี่น้อง อันนี้ 1 กิโล มีทุกอย่างให้เลือกสรร พี่น้อง หอมอยู่นี่เป็นตันๆ เยอะเหรอยายเล็ก เอาเยอะบ่
ไม่ บ้านเรามันไม่มี เราซื้อไปเราก็เอาให้คุ้มเลย มันเก็บได้นาน เพราะว่าบางอย่างซื้อที่บ้านได้ บางอย่างหาที่บ้านไม่มี
ตอนนี้เฮามาย่างแมคโครศรีสะเกษ
ไปทำซอสแล้วพี่
ทำซอส
ซอสสำหรับไก่ทอด เมืองศรีสะเกษแต่ได้ซื้อกระเทียมพี่น้องเอ้ย
น่าจะปลูกบ่เป็นกระเทียมใหญ่เอ้ย ดอง หน่อไม้ดอง ฮะ บ่ฮู้เด้อ 79 บาท หน่อไม้ดอง มีกระเทียมดอง นี่เครื่องแกง อันนี้เครื่องเทศ อันนี้อะไร น้ำตาลเหรอ เครื่องเทศ เครื่องเทศ เต้าหู้ โชนดีมากเลยทุกคน
ร้านมันขายอยู่บ่าย 2
ไปเอาก่อนสิพี่ ปูม้า ได้ยังไงเล็ก ครบหรือยัง ของสด ของสด หอมอินเดีย บ่กินหอมไทย กินหอมอินเดีย
ก็ลองของ อันนี้ก็เคยกินเลย
ลองดู
ลองของนอกมั่งค่ะ
ลองของนอกใช่ไหมคะ
ไทยเราก็ไปชั่งก่อนเนาะ
อ้าว รถเข็นออกมาเด้อ ควันยศคนย่างห้างหลายเติบพี่น้อง น้ำตาล คิดเงินผิดเนาะ แล้วจังไปแก้ไขบิลอีกมั้ง
มันคือสิ 2 โล เพิ่นว่าจั่งใดล่ะพี่
เพิ่นจะว่าขายของนี่เด็กก็ขายตั๋วด้วย เขาก็ว่าติดราคาผิด มีแต่คนเขาซื้อของไก่นี่ก็เอา
คิดเงินผิดเนาะ ไปแล้ว เคลียร์บิลเรียบร้อย กลับแล้วทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายแพร บ๊ายบาย